คุณหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับจอยครับ
คุณหนึ่งเราตัด DELTA ไม่ได้ เมื่อกี้คุณอาทิตย์บอกว่าถ้าลงทุนในหุ้นรายตัวเราตัดได้ <laughs> แต่พอเราลงทุนใน ที เฟก เราตัดไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนคนคนนักลงทุนจะเริ่มย่อยข้อมูลได้แล้ว แล้วก็เริ่มตั้งทรงได้แล้วเหมือนกัน ตรงนี้จะ
ครับก็วันนี้จริงๆทั้งผมนะครับ คิดว่าอ่า sentiment ลบจากจริงๆมันต้องบอกว่าในนี้มันเป็น sentiment ลบจากฝั่งอ่าทั้งฝั่งอเมริกาเป็นส่วนใหญ่เนาะที่ที่เขาปรับตัวลงแรงนะครับผมคิดว่า
อืม
sentiment ลบอันนั้นเนี่ยมันกระทบกับหุ้นไทยไปแล้วเมื่อวานนะครับวันนี้ดังนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ sentiment ลบดังกล่าวอันนั้นเนี่ยมันจะกระทบจำกัดมากขึ้นในวันนี้ผมให้ภาพนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็
เดี๋ยวแชร์หน้าจอได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอลองแชร์หน้าจอนะครับ
ค่ะ มาแล้วค่ะ
โอเค อันนี้เป็นจอกราฟผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเคครับผมก็คือถ้าถ้าเราดูแนวโน้มของตัว เอส ห้าสิบ ตัว เอส ห้าสิบ Future นะครับในภาพใหญ่เนี่ยก็จะเห็นว่าแน่นอนว่าต้องยอมรับว่าเขาอยู่ในภาพของการเป็น sideway down นะครับแต่ว่าถ้าให้สังเกตก็คือบริเวณเนี่ยแปดร้อยเจ็ดสิบ กับ แปดร้อยหกสิบห้า จุดตรงนี้เนี่ยเขาอ่าลงมาแถวๆเนี้ยเขาเด้งมาแล้วเนี่ยถ้านับก็คืออ่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งที่สามหรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่าครั้งนี้เขาเด้งในครั้งที่สามเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะเห็นภาพยังยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่าจะเห็นภาพของการฟื้นตัวได้แต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยจะชัดเจนถ้าเกิดถ้าเกิดอันนี้พูดในแง่ว่าในกรณีที่เขาฟื้นตัวขึ้นไปนะครับการฟื้นตัวจะชัดเจนเนี่ยเขาจะต้องขึ้นไปเบรกตรงนี้ก่อนนะครับก็คือแปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดจะเป็นจุดหลักนะครับ
อืม
ดังนั้นวันนี้เนี่ยมันลงมาคล้ายๆกับที่พี่อาทิตย์บอกเมื่อกี้ก็คือมันอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นจุดที่ตัดสินใจนะครับว่าเขาจะอยู่หรือว่าเขาจะไปจากไอ้ตรงแนวรับบริเวณกรอบเนี่ยนะครับทีเนี้ยผมเนื่องจากว่าตลาดเปิดมาช่วงเช้าแล้วเนี่ยผมก็อยากมาให้ดูที่ภาพที่ที่มันเล็กลงนะครับก็มาดูใน
ค่ะ
time frame ที่ที่มันเล็กลงนะครับมาดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงอาจจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยตอนเช้านะครับเขาลงมาที่บริเวณแนวรับเดิมเลยครับบวกลบแปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดแล้วก็แล้วก็แท่งแรกเนี่ยเริ่มมีสัญญาณ rebound นะครับวันนี้ผมให้ดูว่าถ้าสมมุติว่าอ่าเขาเกินนะครับแปดร้อยให้ให้เป็นเลขกลมๆก็คือแปดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดขึ้นไปได้วันนี้ผมคิดว่าตัว เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบห้า จะกลับมาอยู่ในภาพของการ rebound ระยะสั้นเพื่อขึ้นไปทดสอบแปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดได้นะครับแต่ว่าอย่าหลุดแปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดลงมานะถ้า
อืม
อืม
หลุดแปดหกเจ็ดลงมาตรงเนี้ยมีความเสี่ยงที่จะลงไปในกรอบแนวรับถัดไปนะครับที่แปดร้อยห้าสิบสี่จุดครับผม
ค่ะแม้แม้ว่า
ค่ะ
DELTA ก็ยังเห็นภาพในการปรับตัวลดลงในเช้าวันนี้ ก็ก็ยังมองในมุมที่มีโอกาส rebound ใช่ไหมคะ
อืมผมคิดว่ามันมีตัวอื่นที่พยุงอยู่นะครับเมื่อกี้ตอนเช้าผมดูนะครับถ้าจะให้ดูก็คือเนี่ยตอนเช้าผมดูเนี่ยตัวถ้าถ้าดูในในกรอบของตัว
อืม
SET ห้าสิบนะครับตัวที่ติดลบมีหุ้นอยู่แค่ห้าตัวเองที่ติดลบแน่นอนว่าอ่า DELTA เขานำลงมานะครับแต่ว่าตัวอื่นที่ที่เหลืออยู่เนี่ยแม้ว่าพลังอาจจะไม่เท่า
อืม อืม
DELTA ตัวเดียวก็ตามแต่ว่าพอรวมๆกันเนี่ยสามสิบแปดตัวที่ที่ยังเขียวอยู่ได้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะช่วยประคองจาก
ค่ะ
จากแรงกดดันของตัว DELTA ได้นะครับ
อ่า
อืม งั้นเช้าวันนี้คือให้น้ำหนักของการ rebound ได้หลังจากที่ลงแรงเมื่อวาน
ผมให้น้ำหนักของการที่ถ้าถ้าเช้าเนี้ยถ้าช่วงเช้าเนี่ยไม่หลุด แปดหกเจ็ด ลงมาผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัว
ค่ะ
rebound ขึ้นไปได้ครับ
อืมแนวต้านก็อยู่แถวแปดแปดเจ็ดตามกรอบ
อืม
ที่คุณหนึ่งตีไว้ให้แล้วก็ stop loss ถ้าหลุดแปดหกเจ็ด
อ่า stop loss ก็อ่าอาจจะวางเผื่อเหลื่อมไว้นิดหน่อยเป็น แปดหกห้า เลขกลมๆเลขเลขตรงๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะโอเค
<laughs> แต่ว่า stop loss แล้วต้องรีบกลับหน้าเลยไหมคะเพราะว่าข้างล่างโล่งเลย
เออผมว่าคือถ้า stop loss เรารีบกลับหน้าไหมคือถ้าหลุด แปดหกห้า ลงไปเนี่ยแนวรับถัดไปมันอยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบสี่ จุดนะครับมันก็จะมี gap อยู่สัก สิบ จุด อ่าคือคนที่ถ้าถ้าจะเล่นเก็งกำไรก็อาจจะ follow short ลงไปได้นะครับโดยที่ถ้า follow short ลงไปเนี่ย ก็จะต้องมี stop loss ด้านบนนะครับอยู่ที่สัก แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับตรงเนี้ยให้ให้แท่ง high ตรงเนี้ยเป็นตัว stop loss นะครับก็จะมี risk reward มันก็จะพอเล่นได้นะครับก็คือ risk reward เนี่ยประมาณหนึ่งเท่าพอดีครับผม
อืม
อืมโอเคค่ะขอดูสัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินหน่อยได้ไหมคะเป็นยังไงบ้างอะ
ครับผมก็สัปดาห์นี้นะครับถ้าในส่วนของตัวค่าเงินเนี่ยอันนี้ถ้าไปอิงกับตัว Dollar Index แล้วกันนะครับก็
อือหือ
สัปดาห์นี้จริงๆมีประเด็นอยู่ อ่าสำคัญสำคัญเลยก็คือเป็นการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับอันเนี้ย ไทยเราเนี่ยจะรู้ผลก็คือเป็นเช้าวันพฤหัสนะครับโดยที่ถ้าเราไปดูมุมมองของตลาดเนี่ยก็คือตลาดนะเขาคาดไว้อยู่แล้วค่อนข้างชัวร์ว่าอ่า
ค่ะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาพของการคงดอกเบี้ยนะครับ แต่ผลกระทบกับตัวตลาดค่าเงินระยะสั้นนะครับอันนี้ผมคิดว่าภาพของนักลงทุนนะครับบางส่วนที่เขาอ่า เขาอาจจะเลือก ขายทำกำไรในตัวดอลลาร์มาก่อนหน้าเนี่ยเขาอาจจะต้องมาเลือกปิดสถานะตรงนี้แถวๆนี้หรือเปล่านะครับก็เป็นการปรับสถานะก่อนการประชุม
อืม
เอฟ โอ เอ็ม ซี มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวภาพของตัวค่าเงินในสัปดาห์นี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะออกแนวทาง sideway มากกว่านะครับโดยที่มีโอกาสที่หลังจากการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยตัว Dollar Index เนี่ยอาจจะกลับมาอ่อนต่อได้นะครับ
ค่ะขอดูบาทไทยหน่อยได้ไหมคะ
ครับสำหรับตัวค่าเงินบาทนะครับก็ตัว ยู เอส ดี ที เอช บี นะครับอันนี้ลงมาที่บริเวณแนวรับกลมๆเลยก็คือ สามสิบสามจุดห้า นะครับแล้วก็ rebound เร่งขึ้นมาอันนี้ผมมองว่าถ้าการ
อื ม
rebound ของตัว ยู เอส ดี ที เอช บี นะครับไม่ได้ผ่าน สามสิบสี่ บาทขึ้นไปคิดว่าน่าจะเป็นภาพของการ sideway เพื่อที่จะ ลงไปทดสอบ สามสิบสามจุดห้า อีกรอบหนึ่งนะครับน่าจะเป็นภาพนี้มากกว่าแต่ถ้าทะลุ สามสิบสี่ บาทขึ้นไปอันนี้เนี่ยนักลงทุนที่มีสถานะ short มาแล้วหรือว่ามีสถานะถือสถานะ short อยู่เนี่ยอาจจะต้องอ่า
ปิดก่อน
stop loss ตัวสถานะ short ออกไปใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าดอลลาร์มีโอกาสอ่อนค่ามันก็เป็นแรงผลักดันอันหนึ่งไหมคะที่ทำให้โอกาสที่ค่าเงินบาทจะ
อืม
ตัวค่าเงินบาทจะเป็นอยู่ในแนวโน้มแข็งค่าได้ต่อใช่ครับ
วกกลับลงมา อืม ก็ให้น้ำหนักแถวๆสามสิบสามห้าสิบนะคะ
โอเค
ใช่ครับอันนี้คือแนวรับครับผม
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้ตรุษจีนไม่ถามเรื่องทองไม่ได้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะทอง
ผมตัวราคาทองคำนะครับแน่นอนว่าพอระยะสั้นเนี่ยภาพมันเหมือนอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ก็คือก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยก็มีโอกาสที่ตัว นักลงทุนเนี่ยจะจะซื้อกลับในส่วนของดอลลาร์นะครับตัว
อืม
ราคาทองคำเนี่ยก็เลยถูก แรงของการฟื้นตัวเพราะเช้านี้เนี่ยถ้าถ้าไปดูในเผอิญว่าในชาร์ตเนี่ยมันไม่ real time นะครับตัว dollar index เนี่ยเช้านี้เหมือนจะเป็นภาพของการ rebound ขึ้นมานะครับตัวราคาทองคำก็เลย ถูกแรงกดดันตรงนั้นเนี่ยเทขายกลับลงมานะครับแล้วก็ประกอบกับอันนี้เป็นมุมมองของผมก็คือตัวไอ้ DeepSeek เนี่ยที่มันเกิดขึ้นที่พี่อาทิตย์เล่าเข้าไปในในในช่วงก่อนเนี่ยครับอันเนี้ยมันทำให้ภาพถ้าเราไปดูก็คือภาพของตลาดหุ้นอเมริกาปรับตัวลงนะครับตลาดหุ้นยุโรปเหมือนจะเป็นภาพของการปรับตัวลงนิดหน่อยนะครับหลายๆตลาดเนี่ยปรับตัวลงหมดเลยเพราะไอ้ไอ้ไอ้ข่าวกระแสของไอ้
อืม
DeepSeek ที่เข้ามาเนี่ยทีนี้เนี่ยพอตลาดหุ้นหลายตลาดเนี่ยปรับตัวลงนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ เคลื่อนไหวได้ง่ายที่สุดก็คือ ตลาดค่าเงินนะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยพอเขาเอาเงินออกจากตลาดหุ้นที่มันมี valuation สูงหรืออะไรก็ตามนะครับ
อืม
ออกมา สิ่งที่เขาจะเข้าไปเป็นอันดับแรกก็คือสกุลเงินต่างๆนะครับโดยก็จะต้องไล่เรียงกันไปตั้งแต่สกุลเงินที่ มีความปลอดภัยสูงนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกดอลลาร์ค่าเงินเยนค่าเงินสวิสฟรังอะไรพวกนี้นะครับผมคิดว่าเป็นสกุลเงินลำดับแรกๆที่ที่จะมีโอกาสที่จะแข็งค่าได้ในในช่วงที่ตลาดหุ้นโลกมีความผันผวนนะครับตรงนี้มันก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมาด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำเองเป็นภาพของการย่อตัวลงมาโดยถ้าเรามาดูที่ราคานะครับตัวราคาทองคำมันยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะครับมันยังอยู่ในภาพของการเป็นขาขึ้นอยู่ตามแนวโน้มของตัว
อืม
channeling ขาขึ้นอันนี้ที่ผมตีไว้ให้นะ
อืม
ค่ะ
ครับอันเนี้ยทีเนี้ยตอนเนี้ยมันลงมาที่จุดสำคัญนะครับก็คือ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญวันเนี้ยถ้าตัวราคาทองคำไม่ได้หลุด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ลงมานะครับผมคิดว่าตัวราคาทองคำน่าจะเป็นภาพของการ sideway เพื่อที่จะขึ้นต่อไปได้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับถ้าถ้าเกิดว่าตัวราคาทองคำเนี่ยหลุด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ลงมาอันเนี้ยมีโอกาสที่จะกลับแนวโน้มออกมาเป็น sideway หรือว่าออกข้างได้นะครับอันนี้ให้ระวัง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เอาไว้นะครับส่วนนักลงทุนที่มีสถานะอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าภาพมันเป็นขาขึ้นเนาะถ้านักลงทุนมีสถานะ long อยู่แล้วเนี่ยตรงเนี้ย ผมคิดว่าการถือ long ต่อเนี่ยน่าจะยังได้เปรียบมากกว่านะก็ให้ดู
ค่ะ
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เอาไว้ครับถ้ายังไม่ได้หลุด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ลงมาก็เน้นเป็นการถือ long ไปต่อได้ครับผมสำหรับตัวราคาทองคำ
ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะ
เอ่อท่านถามเพิ่มเติมหน่อยสิแบบว่าถ้าสมมติคนที่ค่อนข้างรับความเสี่ยงได้นะอันนี้อาจจะเป็นคำถามแอบสุ่มเสี่ยงหน่อยนะคะถ้าตัว Single Stock Future ค่ะในขณะนี้เองอ่ะเหมือนกับว่าเราก็พอจะรู้ว่าตัวไหนที่เป็นตัวที่ ที่แดงมีโอกาสแดงหรือว่ามีโอกาสเขียวขนาดเนี้ยเราเราหันไปไปลงทุนใน Single Stock Future ได้ไหมคะ
ก็ก็ได้เหมือนกันครับผมก็สำหรับตัว Single Stock Future นะครับจริงๆวันนี้ที่ผมเลือกไว้ในบทวิเคราะห์ตอนเช้านะครับก็
อืม
จริงๆคือไม่อยากให้เข้าไปลงทุนในตัวที่มันมีประเด็นที่มันดูแบบผันผวนผันผวนมากเพราะว่า
ใช่แต่แต่เข้าใจคำถามแนนใช่ไหม <laughs> ว่าแบบเออมันแบบหรือเปล่าคนแบบชอบความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็
เออ
คือคือถ้าเกิดว่าจะไปไปเล่นในตัวที่ อันนี้คือหมายถึงว่าเอาตัวที่มันแทงเล่นเล่นกับความเสี่ยงอันนี้เลยไหมครับหรือว่า
ใช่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 
อืม เอางี้เอา DELTA ใช่ไหม
อ่าคือ
<laughs>
คือถ้าไป DELTA เนี่ยอันนี้คือคือจริงๆอ่ะผมถ้าดูจากกราฟเนี่ยแน่นอนว่าพอมันหลุดไอไอ ไอหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตรงนี้ลงมานะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะลงไปแถวๆหนึ่งร้อยยี่สิบหกได้นะครับแต่ว่าอย่างอย่างหนึ่งเลยก็คือต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเวลาเขาลงมาแรงเนี่ยการ
อืม อืม
rebound ของเขามันก็จะแรงเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมคิดว่า
อืม
อ่าให้เน้นดูเป็นอย่างนี้ดีกว่าให้เน้นดูเป็น risk reward ดีกว่านะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเล่น short ตรงนี้ถ้าคิดว่าเขาลงแน่แล้วเราจะไป stop loss ตรงไหนนะครับ
อืม อือหือ
อ่าอันนี้ผมให้ดูก็คือถ้าสมมุติว่าตอนนี้ เรามองว่าแนวรับของ DELTA อยู่ที่สักบริเวณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตรงนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสองกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คือประมาณเจ็ดบาทนะครับแต่แปลว่าถ้าเราต้องการ
ค่ะ
risk reward สักหนึ่งเท่าเนี่ยด้านบนเนี่ย stop loss ต้องประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับถ้าคิดว่าซื้อตรงนี้เรา
อืม
stop loss หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเราโอเคเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าก็สามารถ trading short ได้ครับผม
ค่ะ
อ
DELTA เดี๋ยวคุณหืนึ่งดูก่อน
ม
DELTA จริงๆเราเห็นจุดที่จะเข้า short ได้แต่พอมันเปิดกระโดดลง จุดจุดนี้มันมันก็เลยแบบดูมีความเสี่ยงมากกว่า
มันก็จะ ใช่
อืมเพราะจริงๆพอมันหลุดหลุด
อืม
low จริงๆต้องซัดต้องต้อง
อืมอืม
short แล้วถูกไหมคะ
คือ อ่าใช่ครับคือถ้าเกิดเราไป เอาง่ายๆคือถ้าเราไป follow short ตรงนี้เลยเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าคือ อย่างที่ผมเน้นย้ำไปเมื่อกี้ครับคือดูในแง่ของ risk reward เนี่ยเพราะว่าเรามองว่าแนวรับถัดไปมันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมครับพี่จอย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา
อืม
short ไปเลยตรงเนี้ย มันมี gap จนถึงแนวรับเราเนี่ยอีกแค่นิดเดียวเองในขณะที่ stop loss เนี่ยเราจะไป stop loss ตรงไหนถ้าเราไป stop loss ตรงที่เขาอ่าหลุดลงมาเขาหลุดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดลงมาใช่ไหมครับ
อืม
stop loss เราก็น่าจะต้องอยู่สักแถวสักหนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อ่าหนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้าอะไรประมาณเนี้ยกลายเป็นว่า risk reward เรามันไม่ใช่หนึ่งละมันมันเป็นแบบเรา เรายอมที่จะเสียความเสี่ยงมากกว่าหนึ่งเพื่อที่เราจะเอาจากแค่หนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็จะดูแบบ
อืมโอเค
เป็นกลยุทธ์ที่ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่
อืม
อ่า
อ่ะงั้นงั้นดูอีกตัวงั้นดู บี เอช อีกตัวหนึ่งค่ะดูซิว่าเราใช้ Single Stock Future ช่วยได้ไหม เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นภาพแบบเนี้ยพอลงมาเสร็จแล้วมันเด้งกลับอ่ะ
อ่าสำหรับตัว บี เอช นะครับตัวอ่าอันเนี้ยตัว บี เอช เนี่ยอันนี้ผมว่าภาพมันค่อนข้างชัดเจนกว่าตัว DELTA เนาะเพราะว่า
อืม
อ่าแนวโน้มเนี่ยเขามันเป็นขาลงมาค่อนข้างชัดเจนนะครับอันนี้การหลุดตรงนี้ลงไปเนี่ยอันนี้ผมคิดว่า จะ trading short ตรงนี้มันดูมี gap ด้านล่างมากกว่านะครับอย่างแรกเลยก็คือตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงนะครับแล้วก็การที่เขาหลุดแถวๆอันนี้ผมขอดูราคานะครับก็คือเขาหลุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ลงมานะครับอันนี้ผมคิดว่า วันนี้ เลือก trading short ลงไปได้นะครับก็คือ trading short แถวๆนี้ก็ได้ครับแถวๆราคาเปิดเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตัดขาดทุนหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับเราก็ไปมองแนวรับถัดไปนะครับแนวรับถัดไปของเขาเนี่ยจะอยู่แถวๆสัก อ่า หนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประมาณเนี้ยครับ risk reward ก็จะประมาณหนึ่งพอดีก็ถือว่าเหมาะสมเทรดได้ครับ
อืมอันนี้ไว้สำหรับป้องกันความเสี่ยง
อืม
แต่ว่าแต่ว่า ป้องกัน <laughs> ดูดูรูปการของเขาตอนช่วงเปิดตลาดนิดนึงนะ เพราะมันจะกลายเป็นสองเด้งเอา <laughs> ใช่ต้องป้องกันความเสี่ยง คุณหนึ่งก่อนก่อนจบตรงนี้ขอนิดนึงสำหรับตัวของทองคำนะคะ ทองคำสัปดาห์นี้จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี แต่ว่าน้ำหนัก คุณหนึ่งให้น้ำหนักของการที่จะมีการโยกเงินจากตลาดหุ้น มีโอกาสกลับมาหาทองคำ ได้ด้วยอีกแนวแนวทางหนึ่ง เพราะว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบนี้ไม่น่าจะมีนัยยะอะไรกับทิศทางดอกเบี้ย กับหมายถึงว่ากับการคงอัตราดอกเบี้ย
อ่าผมมองอย่างนี้ครับคือมีสองประเด็นนะครับประเด็นแรกคือประชุม
ค่ะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี กับประเด็นที่สองคือไอ้เรื่องเงินที่ผมเล่าไปตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอ่าในภาวะที่ตลาดหุ้นตอนนี้มันผันผวนนะครับเรื่องแรกประเด็นแรกตัว
อืม ค่ะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยจริงๆคือตลาดเขาคาดการไว้อยู่แล้วว่าอ่าครั้งนี้น่าจะเป็นภาพของการคงดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยแน่นอนพอมันเข้าเข้าเข้าใกล้การประชุมเนี่ยมันจะมีนักลงทุนบางส่วนที่เขาเลือกปรับสถานะนะครับซึ่งการปรับสถานะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องตรงข้ามกับ
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงก่อนนะครับช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตัว Dollar Index เนี่ยมันเป็นภาพของการอ่อนตัวลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาปรับสถานะมันก็น่าจะมีโอกาสที่จะทำให้ตัว Dollar Index เนี่ยแข็งค่าระยะสั้นไปจนถึงก่อนช่วงประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยอันนี้เป็นไปได้อันนี้เป็นปัจจัยแรกที่ทำให้ตัวที่คิดว่าตัว Dollar Index ระยะสั้นเนี่ยจะเป็นภาพของการ rebound ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ทีนี้ปัจจัยที่สองก็คือในแง่ของตัวอ่า fund flow ระหว่างอ่าสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็สินทรัพย์ปลอดภัยนะครับก็ตัวตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยแล้วก็ตลาดหุ้นยุโรปถ้าเราไปดูเนี่ยมันเป็นภาพของการอ่อนตัวลงมานะครับตรงนี้มันก็คือเกิดจากการที่นักลงทุนเนี่ยเขามองว่าอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่า DeepSeek ที่เข้ามาหรือหรือเรื่อง valuation ที่ตึงตัวอะไรก็ตามเขาขายทำกำไรออกมานะครับทีนี้พอเขาออกจากตลาดเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนจะเข้ามาเป็นอันดับแรกก็คือการที่เขาเอาเงินออกจากตลาดทุนเนี่ยเข้ามาในตลาดค่าเงินซึ่งมันเป็นตลาดที่
อืม
liquidity สูงแล้วมันก็เคลื่อนไหวง่ายสุดนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
ผมก็เลยมองว่าเวลาที่ภาวะตลาดหุ้นโลกมันผันผวนผันผวนหรือว่ามัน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 อ่อนตัวลงมาหรือว่ามันมีความเสี่ยงที่อะไรที่ทำให้นักลงทุนขายลงมาเนี่ย สิ่งแรกเลยก็คือ เงินเนี่ยมันจะกลับเข้าสู่ดอลลาร์ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าภาพของตลาดหุ้นสหรัฐมันยังผันผวนแล้วก็มีแนวโน้มปรับตัวลงเนี่ยผมเลยคิดว่าตัวดอลลาร์เนี่ยมันอาจจะแข็งขึ้นมาระยะสั้นได้ครับผม
อืม ค่ะอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ดูแนวฟิลเตอร์ไว้ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญนะคะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณหนึ่ง
ค่ะได้ค่ะคุณหนึ่ง สวัสดีค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับผมครับ